วิธีการยังไงคะเนี่ย
กระจายมันนะคะแล้วก็จะปิดฝาคีย์เวิร์ดนะคะ สนิทแน่นะคะต้องสนิทนะคะ
ต้องปิดให้สนิทเลยนะคะ อันนี้ต้องทิ้งไว้กี่วันคะ
1 อาทิตย์หรือ 7 วันนะคะ
โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องพร้อมและ Prom Garden Family นะคะ แล้ววันนี้นะคะ หนูจะพาทุกคนมาเพาะเคลหรืออบเคลนั่นเองนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ ก็คือจะมีกล่องที่โปร่งใสและแสงเข้าได้ด้วยนะคะ หนูใช้เป็นกล่อง MK ว่าหนูชอบกิน MK ค่ะ
อ๋อ กินเป็ดแล้วก็มาใช้ต่อได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะจริงๆมีเยอะมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ
บ้านน้องพร้อมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีทิชชู่นะคะ แนะนำ3บล็อก4บล็อกนะคะ แล้วก็จะมีเมล็ดเคลแต่ทุกคนเห็นเลยไหมคะ อันนี้หนูได้เป็นคนเพาะคนแรกเลยค่ะ
โอเค เป็นไดโนเคลนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนไดโนเสาร์เลยค่ะ แล้วก็จะมีนี่นะคะ
<laughs>
เป็น น้ำร้อนที่ร้อนมาก
น้ำอุ่น <laughs> เดี๋ยวกว่าจะได้เพาะก็อุ่นพอดีเราใช้น้ำอุ่นนะคะ
ค่ะ
วิธีการ
เปิดกล่องก่อนเปิดไม่ออก
น้องพร้อมชอบทานเคลไหมคะ
ชอบค่ะ
เอาไปทำอะไรคุณแม่ทำอะไรให้ทานบ้าง
แกงจืดแล้วก็อบเคลเจมันจะเป็นแบบ คุณแม่ทำเป็นแบบในหม้อทอดแล้วก็
แต่มันอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวไว้จะเราปลูกเคล
ชอบ
ได้ผลผลิตเยอะๆแล้วเดี๋ยวจะเอาทำทานกันอยู่เรื่อยๆไหนน้องวิธีการทำยังไงบ้างยังไม่เห็นบอกเลยทำล่วงหน้าเลย
ก็คือพับกระดาษทิชชู่นะคะ ให้
ค่ะ
ตรงตามบล็อก พับยังไง ใส่แล้วก็ใส่
ให้ขนาดพอดีกับ ถาดอบของเราใช่ไหมคะ
มันก็จะหนาระดับหนึ่งนะคะ
ให้มันหนาพอที่จะอุ้มน้ำนิดนึง
ต่อไป ใส่น้ำร้อน
<laughs> น้ำอุ่น
น้ำร้อน
น้ำอุ่น
ร้อน
<laughs>
เทลงไปทั่วๆเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามันส่วนเกินก็เทออกค่ะพอแล้ว
กระเด็นใส่ขาแล้ว
<laughs>
กระเด็นใส่ขาอีกแล้ว หนู ซา เอ้ยกระดาษทิชชู่พองขึ้นมาเลยค่ะ กดไป
วิธีการยังไงคะเนี่ย
กระจายมันนะคะ
แล้วก็โรยเมล็ดไปให้ทั่วๆเลยใช่ไหมคะ
ลง ถ้าติดกันอย่างนี้ไม่เอานะคะแค่กระจายมันไป
เราก็เกลี่ยๆ
ให้มันติดกัน
ให้มันแยกๆกันนิดนึง
โอเค ได้แล้วนะครับ เราจะ ปิดฝาเลยนะคะแต่ยังไม่ทันอะไรก็มีไอน้ำนะคะเพราะฝนตกหนักมากเลยนะคะ แล้วก็จะปิดฝา keyword นะคะสนิทแน่นะคะต้องสนิทนะคะ
ต้องปิดให้สนิทเลยนะคะแล้วอากาศมันก็จะหมุนเวียนอยู่ภายในโดยที่เราไม่ต้องรดน้ำเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องปิดให้สนิทนะคะทุกคน แต่ไม่ต้องสนิทถึงขั้นเปิดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะออกมาไม่ได้ค่ะ นี่นะคะเราปิดฝาแล้วนะคะเราก็ได้แล้วนะคะการเพาะของเราก็เสร็จแล้วนะคะ
อันนี้ต้องทิ้งไว้กี่วันคะ
1 อาทิตย์หรือ7 วันนะคะ
โอเค น้องพร้อมมีทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะขอดูผลงานหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะนี่นะคะ เปิดไม่ออก ชึบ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 นี่นะคะ
ว้า ว อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราเตรียมที่จะแยกเอาไปลงถาดหลุมเพาะต่อให้โตขึ้นได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วคือถ้าสมมุติเมล็ดมันใหญ่ขึ้นไม่ต้องตกใจนะคะทุกคนมันโดนน้ำมันก็พองนะคะ แล้วตอนนี้ก็มีรากเยอะมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด follow กด subscribe ให้น้องพร้อมด้วยนะคะ ทุกช่องทางเลยบ๊ายบายงามงาม